สบายดีพ yeah. ี่น้องสบายดีทุกท่าทุกคนตอนนี้มาหับเอาหนองสาเนาะพี่น้องมาซุกกับทีมงานไปส่งอยู่อันนั้นอยูสอมิกเนาะพี่น้องยู่ตอเขตมเนี่ยเป็นไปกับอันนั้นสาตีสาอาเนาะไปดิชูไปงานต่างดาวนะคะกลังกระถไปอี ไามุมไอ้ลอนสบายดีพี่น้องไปยังไงไปลองสบายดีนะพี่น้องยูไงใช่ไปงานลองกันปะโอ้ไปงานแต่งร้าไปจับมือไปอันหนึ่งยูใช่ยู่อำเภอตันสุมอุบลป่ะอุบลใช่ไหมครับอยูุบลสบายดีพี่น้องไอ้ไอดอนไปส่งอยู่ไรมือนี้ ประยังไทยเห็นไอ้โดนน้ำไปไปพี่น้องแล้วท่นจีถ่ายบรรยากาศการเดินทางเบิง่งๆน้องพี่น<ล><ม>้องเนาะเนาะยังครับหอมขึ้นปะน้ำพร้อมทำกินหอมผัดผิดปริเด็น้อมผัดิดปริเด็นเนี่ยแต่วนถ่างเขาชมเนาะเขาแปลงงกวันถ่างม่ดีก็เก่าเห็นไหมพีงง่นายกเล <laughs> ่ยังยำฝนกับเล่ยที่เราฝนกับเล่ยเท่าไหรจะเห็นแบบค่อนขีดค่อยๆไปที่ละหน่อยเนาะ ngay qua ăn ngân thì bà mất thông tin hả Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để จะได้สาติบสาอ่าธุไปใส่ในเฮ้ยไปอุบวนไปอุบวนวะไปเดี๋ยไปเฮงเดี๋ยวไปเกือบปีไปยังไปงานแต่งพี่น้องไปงานแต่งร้านพี่ไสบอกหนึ่งเดี๋ยวไปแต่งงานแต่งพี่น้องบอกว่าจะมีพี่น้องวะทางนั้นเือว่าพี่น้องได้ขาเอิญพี่น้องยูทูปของพี่น้องไปงานแต่งพี่น้องสาติบสาบ่าวสุ ไปสามคนเพื่อนนะผาความกินหอดห้าน้องบีมเลยเด้อฝากความคินทอไปนั่งไฟไปยังไฟมัเอินบ่ว่าร้านไหนอแต่กก่นใจพี่สายบนใจดีแห่งขักพี่น้องเอ้ยพี่สายจะทีว่นได้เคยไปตอนนั้น่าพไปจะขุดเนาะ หาคนเนาะพวกกจะหาคนถึงไงคำซีเนาะไปเหมือนปีกายบ่ใช่เป็นโอ้ใจดีใจสปอร์ตเห็นเนาะแต่เป็นกันเองแล้วแพรรี่แพรรี่แรี่ เราแผ่นนี้กระไรเดินทางไป s u p p r กระไัไปทรงนะไปทรงเพื่อ support s u p อ o r ตไปส่งคือเก่าไปย้งได้กัเอรอนจะเหตดรถเห็ดรถทัวทัวไทยเลยซะรถทัวไทยเอตะเกียรตะเกียรโอ้โเดอเนาะเาบอกะเกสิสนแล้วคืนอนอะไรเนาะก็ไปเลย พี่น้องนัเบาน้อยนัเบาน้อยสอนถ่ายแต่นับเบาะน้อยคันราบาควมอื่นเป็นมีมุกอื่นสิมีคนเบิ่งอยู่ระบาตะ้งับเก่ารถนอนนระบาระบาเาน่าจะสิบใบารถกีซีเอ็ะาน้อยก็มีตาแกแน่อนมีสาตทางไนอนเลยสาวสาวสาวบาดนะ กูเสียหนิวเหตุกำบเนอะชนะได้เนาะสีได้สนถ่ายรถตะแกอรถนาก่ยหล้วอาถาคลิปเออไอุกำลังเดินทางไปกก็สิไปซองเมกเนาะไปเบียกพอดีแหละสิหา ไปซื้อเนี่ยกินอยู่ซองเมกมาเนี่ยสดๆมีอังกินแน่ซื้อมากินไปพี่น้องเดินทางกันก่อนไปพี่น้องเลยหอดนนะตอนนี้ไกายซีหอดด่านเลี่ยเนาะมันนั่งรถก็เฮิร์ตเติมเนาะ อะไรอ้จมบนยื้อนะเฮ้ยบนยื้อ่นยื้อยื้อเห็นไ่าตื่นเต้นก็พอเพนดิเปจะได้ความรู้ซึกตื่นเต้นอีกว่าสได้ไปครับตืนเต้นนะคืกืบครบรอบหนึปีแบบเบาดังเวลาเบาดังไปไทยนี่ไปิรอกก็ตื่นเต้นิบรอไปกรอบก็ตื่นเต้นกอกดูเห็นนั่นนั่นแล้วโมึงก็อีดก็อีีตอนนั้นดิอู้ยอี เราไปเจ็บถองเลยนะตอนนี้เห็นบ่เจ็บถองบ่เป็นน่ะโอนอยู่มึงเจ็บถองก็ติบีเปตัวจิบมาจอยเข่อนอีกแล้วเอะกปินซระชีที่เลเท่น้อยนะอเียเอบอร์เจ้าช่มกระปต้องจีบขวบขึ้นมาเจองากินมาตรงเวลา้ แกูแลวตอนนั้นต่กูตายกูไปคนเดียวไปต่อไปต่อไปต่อชิบหายอนเพียนาะรย่งเนียกูจะตายไอ้อยังมหักสากูอยู่ตงาาะ้าเขาเปิดได้มเป่อ้หฉนเปิดบ้านที่มวย

ตัวนี้ชิปิงลยาดะหนับตูีน้าวอิยงหู้็หน้าเด็กนะจ๊หน้าแด็เลยเดหน้านชคยนงดูหน้าเด็กนะตัวเฮ้ยแล้วคี่การศึกษาข้าดายนกายไอูด่ sự liên kết trong nội tại và tài nguyên, máy sản và tư bản được tạo ra, những công cụ mà các nhà máy công nghiệp đưa vào, các công cụ sản xuất công nghiệp đưa vào, các công cụ sản xuất công nghiệp đưa vào, các công cụ sản xuất công nghiệp đưa vào, các công cụ sản xuất công อะไรต่เก่ว้ากงันเกี่ยว้กี่เาก่า่กี่ยวกท้งประมาณซุของต